หน้าเว็บตัว Algo Prime นะที่แจ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ถ้าเกิดใครที่ติดตามช่อง NewHigh นะ เราจะมีเหมือนเป็นเครื่องมือนะคะ แจกให้เนาะแล้วก็ถ้าใครที่อยากได้นะคะ เรามีแปะลิงก์สมัครเอาไว้แล้วใต้คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวชาเปิดให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะเบื้องต้นเลยนะคะ จะมีเครื่องมือที่เป็นตัว Tool ฟรีเนี่ยให้หลายตัวมากนะคะ เขาจะขึ้นคำว่าฟรีให้แบบนี้ ตัวอย่างสมมติกดลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ สมัครเสร็จแล้ว กดเข้าไปปุ๊บชายกตัวอย่างสมมุติว่ากดเข้าไปตัวเครื่องมือตัวที่เราสนใจนะคะ คลิกเข้าไปก่อน เขาจะมีปุ่มคำว่าฟรีสีฟ้า ปุ่มฟรีสีฟ้าเราสามารถกดรับได้เลยนะคะ แล้วอธิบายวิธีการใช้งานก็จะมีการอธิบายไว้ด้านล่างให้เราเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ยกตัวอย่างจะเป็น Sto Triple Time Frame นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนการเปิด Sto ไว้ให้เรานะ3 Time Frame ประมาณนี้นะ แล้วก็มีการตั้งค่าไว้ให้แล้วเรียบร้อย สมมติว่าเราจะใช้งานนะคะ เดี๋ยวชากดให้ดูเนาะ กดคำว่าฟรีปุ๊บ แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ I agree นะ แล้วก็กด get access นะคะ เข้าไปได้เลย แค่นี้เรียบร้อย ก็จะขึ้นมาที่หน้า your order ก็เป็นเครื่องมือทั้งหมดตัวที่เรากดรับ อ่ะ สมมุติเรากดรับเสร็จนะคะ คลิกไปที่ตัวเครื่องมือที่เรารับ เขาจะมี trading view ให้เรากรอกค่ะ เราก็แค่ไปพิมพ์ชื่อ trading view ได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อ trading view ที่เราใช้งานได้เลย ก็กดเคลมเนี่ย เข้าเลย แค่นี้เลย trading view เด้งทันทีแบบเร็วมาก เดี๋ยวไปเปิดดูว่าเครื่องมือมาหรือเปล่า มีหลายตัวมากเลยนะคะ เดี๋ยวชาจะทำคลิปวิดีโอแยกไว้ให้ แยกว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง ไปใน indicator ของเราใน Trading View เขาก็จะมีขึ้นให้เดี๋ยวชา refresh หน้าจอก่อน เผื่อเครื่องมือมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ refresh ทุกคนก็สามารถไปที่ตัว indicator ของ Trading View นะ จะขึ้นคำว่าสคริปต์ชุมชนสำหรับเชิญเท่านั้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวชาเปิดให้ดูตัวอย่างสมมุติเราดูตัวเมื่อกี้ที่เราตั้งเนาะจะเป็น Sto Triple Time Frame ก็เลือก Indicator นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอ้โห เรียกว่าฉ่ำนะคะ เต็มจอ เนี่ย ประมาณนี้ตั้งค่าได้นะ ไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ว่าเราจะใช้ตัวเลขอะไรใด ๆ นะ แล้วก็มี time frame ที่เราจะใช้ด้วย อย่างบางคนเนี่ย อยากเทรดแค่ M1 M5 ก็เลือกไปเลย ใช้ M1 ใช้ M5 แล้วก็ใช้ 1 ชั่วโมง อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ใช้ค่าเท่าไหร่ก็ไปตั้งเนาะ อันนี้เดี๋ยวขั้นตอนการสอนใช้งานนะคะ เดี๋ยวชาจะอัดคลิปไว้ให้เพิ่มเติมด้วยนะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวเครื่องมือ